โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน โดยกลับมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วมาพบพ่อน้องอาตีมื้อนี้กะน้องอาตีกะมาหาป้านางเพิ่นเนาะช่วงเช้าๆตอนนี้กะ <laughs> โดยว่านี่กะเพิ่นไปหาตัดพื้นตัดไม้เพิ่นเนาะแต่ว่าตอนเช้าช่วงนี้เพิ่นก็อยู่เฮือน เพิ่นจะเพิ่นเฮ็ดกินหยังเนาะ <laughs> โดยเพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นตำแจ่วอยู่ โดยเดี๋ยวน้องอาตีกับสีพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้โดยเนาะตอนนี้น้องอาตีกับปรับมาเป็นกล้องหลังอ้าวโหบรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะตอนนี้กับ8 โมงไป9 โมงอะไรเนาะกับบ่ได้เช้าปานใดโดยโอ้โหว่าป้าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะอายทวนๆอยู่นี่ <laughs> สบายดีป้า
สบายดี
อ๋อเฮ็ดหยังกินนี่อ๋อเนาะอาหารเช้าบ่
แม่
อ๋อเดี๋ยวน้องอาตีสิให้เบิ่งอ๋อเนาะแจวนี่กินได้จักมือเด้จังเบิดเนาะอันนี้กองสำโพน <laughs> ปะนางเห็ดแล้ว โดยเนาะอันนี้แกงหน่อไม้บ่ป้า
โดย
ป้าแกงเองติ
แกงเอง
โอ้เนาะมาทางพี่ โอ้ข้าวหุงว่านี่นะ
แม่
โดยเนาะแบบหุงใส่เตาอันใส่เตาไผ่เลย
สุกแล้ว
สีสันเป็นตาแซ่บเนาะโอ้เบิ่งหน้าตา
กินข้าวน้ำปลาได้
โดยหน้าตาคนหุง <laughs> กับข้าวหุงนี่
สุกแล้ว
สุกบ่ปะกินอาหารเช้าเนาะอ๋อเพิ่นเอิ้นหน่อไม้ทงเนาะป้าอันนี้
แม่
น้องอาตีก็เฮ็ดอันนี้แหละอยู่เฮือนน่ะเนาะ2 4 6 8ทงของเพิ่นเนาะหน่อไม้สังไพกับหน่อไม้ไล่ปนกันเด้แต่ว่าของน้องอาตีนะมีแต่หน่อไม้สังไพเนาะเอาหน่อไม้อยู่เฮือนเฮ็ดเพราะว่าย่านมันขึ้นสูงแต่ว่าของป้าเพิ่นน่ะไปหาอยู่ในป่า โดยเพราะว่าเห็ดกินเมียนเห็ดยามแล้งหั้นนะเพราะว่ายามแล้งเฮาก็อึดหน่อไม้เนาะส่วนหลายก็มีแต่ซื้อเอาน้ำเพิ่นกองหนึ่ง10,000 15,000เนาะอันนี้ส่วนหลายยามแล้งน้องอาตี้เห็นเพิ่นขายนะทงหนึ่งนะ10,000เนาะหน่อไม้อันนี้เพิ่นไปใส่ตำอหยังเพิ่นแหละดังไฟสองเต้าเลยบ่นี่
แม่
ย่านบ่ทันใจบ่หรือว่าจังใด
บ่ทันใจท่านได้กิน
<laughs> หิวข้าวแห้งบ่
กินข้าวแล้วก็สิไปอันนั้นเด้
ไปกองพื้นบ่
ของเพื่อนเพื่อนก็เอามาให้ล่ะ
โดย
เพื่อนก็นอนเมื่อคืนนี่หมดหมดยังไตอยู่
โดย
เจาะหัวคน
เนาะเจียวเพิ่นกับเพิ่นตามกินนี่เลยอ๋อเนาะอันนี้น้องอาตีสูบบ่ไหวแล้ว เบิ่งกับข้าวเพิ่นเนาะเป็นตาแซ่บ
สำนีกันแล้วได้ละ
โดย บ่ต้องกินหลายดอกกินซ้ำนี่แหละ <laughs> โดย
นะกินข้าวน้ำปลา
เอาเลย โอ้เนาะสีสันนี่คักอะไรไปขึ้นไปกิน กินแล้วแล้วสิหาเฮ็ดเวียกเพิ่นว่าเฮานะตอนเช้าแบบนี้นะเฮาบ่อยากเลยเฮานะ
มามา
ตอนนี้ก็9 โมงแล้วว่า8 โมง
มาเด้อกินข้าว
น้องสาวมาแล้วบ่
มาแล้วเขาบอกนั่นเด้อ
อืม
กินมานี่ละ
อืม
น่าเห็ดแจวนั่นแจวหงบอก
<laughs> อายทวนๆเนาะพะนาง อ้าวตาแซ่บคัก
มาไหม
เอาเลยเฮากินแล้วเลิกมีแต่สิว่ากินแล้วหั่นแหละฮักบ่อยาก <laughs> แกงวานนี้ก็ฮอดจนตอนเช้าเซยเนาะป้าเนาะ เมื่อวานเอาใหม่เนี่ยกันซ้ำวานนี่แกงไปเลยบ่
เด้อ
เอ้า ยังอยู่
แต่ว่าที่หนึ่งที่ทง
เด้ สิเมียนหนึ่งเพิ่นว่า กินแล้วแล้วก็สิไปหากองพื้นต่อเนาะ <laughs> นั่งกินคนเดียว
กินคนเดียวแล้ว หนอกก็มา
อันบ่ได้มาข้าวว่าป้าคือกินข้าวหุงหรือว่าป้าอยากกินข้าวหุง
อยากกินข้าวหุง
กินแบบนี้ก็แซ่บแล้วเนาะมันเข้ากันกับแกงหน่อไม้เด้มีแกงหน่อไม้อยู่ แกงหน่อไม้แล้วก็แจ่วอันน่ะปลาแดกเป็นโตแล้วเนาะป้าเนาะป้าใส่เนาะ <laughs> เพิ่นตำใส่เป็นโตเลยว้า คุยมะขามน้อยยังพอว่าอยู่ดอกเนาะ
กินได้จี
พื้นตัวป้าไปตัดมือนั่นนะแกออกมาแล้วบ่หรือยัง
ยัง
ยังอยู่ บรรยากาศยามเช้าเนาะเบิ่งเช้านี่คือฝนสิตกนี่แหละแต่ว่ามาตอนนี้ก็แจ้งออกแล้ว ทางนอกภูเขาอันทางป่าบนเพิ่นตกน้ำพ้นเนาะนะเพิ่นเอาอันน่ะหางลิ้นไปใส่อันนี้ อ๋อคืนนี้ปะนางนอนอยู่พี่เนาะคืนนี้เนาะ
นอนอยู่เนี่ย
โดยถ่านบ่มีถ่านนะเนาะบ่มีถ่านให้เบิ่ง <laughs>
ไม่ถ่ายแล้วก็นอน
ถ้ามีถ่านกับนอนเผาถ่านแล้วเนาะ
แม่
เพราะว่าเขาลงไปก็ย่านมันนั่น ไกลเผื่อสิฮ้อน
แม่ตะกี้ก็บ่เห็นเนี่ย
โดย
น้องสาวก็กองทุน
เพิ่นกองพื้นฐานเอื้อย <laughs> เออแต่กองเตาไฟดามัน
กองของเพิ่นให้แล้ว แม่น
เลย ยานางเป็นป้าย่องเอาเบาะหรือว่าตำ
ตำ
ส่วนหลายกับเพิ่นย่องเนาะทางลาวเฮานี่ เพราะว่าบางคนก็แบบมีแนวปั่นนี่ก็ปั่นก็ได้ ปั่นให้เคี้ยวคักเนาะ
แม่
แต่ว่าเฮาย่องนี่มันบ่อยากอันนั้นเบิดปานใด
เมื่อคืนนี้มนนอนเลยค่ะกะมีแต่หมด
หมดตึกขึ้นเนาะทางเฮือนเฮาคือกันได้นี่ที่ยังนี่กะ
พวกเหือสัตว์ออกแล้วเด้
โดยเนาะ กินในฮ้อนๆซ้ำเนาะเหือออกแล้ว โอ้โห เป็นตาแซ่บอยู่ดอกอันนี้
มันจริงหลวง
ป้ามากินเผ็ดเนาะเบิ่งในหูบ่จักเหือบ่จักอีหยังออกมาโอ้
แม่
เบิ่ง เนาะเบิ่งใกล้ๆเลย มีแต่ตอนน่ะนะตอนปลาแดก ตอนปลาแดกน้อย <laughs> ไพ่อันนี้กลางคืนก็หุงอยู่ว่าป้าอันนี้นะ อ๋อมันตากกันนะเนาะอันตากแดดเด้ ไพ่โซลาร์เซลล์
กดลงมา
อ้าวถ้าฝนตกเฮาเอาแม่นอยู่เทิงคือเก่าบ่อันที่ว่าแนวตากมันนะ
อืม
อ้าวบ่เป็นหยังติ
อืม
นึกว่าฝนตกก็เลยเอาลงมาบ่เนาะ <laughs> ถ่านไม่เฒ่าเพิ่นบ่ไหม้เนาะถ่านไม่เฒ่าอันของอันในทงเพิ่นนะ
ไม่ม่วงนะเป็นม่วง
บ่ คือว่าเพิ่นจูดเฮาน่ะจูดบ่ได้ไหม้ขนาดบ่ไหม้ขนาดนั้นได้ถ้าเฮาสู่เฮาจูดนะ แต่ว่าของเพิ่นน่ะ
ไม่ม่วงอันนี้มันสมเลย
เห็นสีออกมาอยู่
สีขยะอันนี้แหละ กินห้อนๆไปสิละมันหลวงดี
กินฮ้อนและแซ่บถ้าเฮาเย็นๆไปนี่จะคือแบบอันนี้กินเก่าๆเนาะ ตอนเช้ามาต้องอุ่น <laughs> ฮอดตอนเที่ยงพุ่นแหละข้าวเจ้าปะนางข้าวหุง <laughs> ครึ่งหม้อ
ไปหากับลูกชายมากิน
ลูกชายมากินกับเบิดไปหลายเติบว่าเนาะเพิ่นกินนั่นหลายอยู่แล้วผู้ชายเนาะ แต่ว่าทางป้านี่อิ่มบ่อันถ้วยเดียวนี่
อิ่มแล้วล่ะ
เออกินหน่อยอยู่เด้ซะเนาะ
แต่ว่าหิวยามใดกินยามนั้นเลย
อ้าวเนาะ ถ้าว่ากินข้าวเจ้านี่ลงไว้ได้
แต่ว่าอยู่เด้ค่ะ
เฮา บ่เฮากินแล้วแบบว่าเฮาไปเฮ็ดเวียกหั้นนะ อยู่ไปอยู่มาแล้วท้องห้อง
อืม น้ำไม้ป้าก็พูดแล้ว แล้วของคืน
กองพื้นแล้วจังมาหนึ่งเนาะ
ใส่น้ำไว้
มีแต่หน่อไม้อะนะหน่อไม้ไล่กันนะหน่อไม้สังไพ่เนาะป่าปนกันเนาะ
แม่
คืนนี้ฝนบ่ได้ตกเลยคืนนี้เนาะ เบิ่งเช้านี่คือฝนสิตกแห้งนั่นแหละมืดมาอยู่แต่ว่า
น้องเขาว่าฝนตกอยู่เมือง
บ่ อยู่แถวเซโนกะตก ส่วนหลายนี่สิตกแถวนอก
เออสวงละว่ามัน กินเผ็ดๆอะสิ
เพิ่นตำแจ่วบ้างหลายๆเนี่ย
เอามาขำหน่อยมากิน
มะขามน้อยในนอกนี่บ่มีเนาะกกทางเขานะถึงแท้ยามนี่เนาะป่ามันเกิดเนาะ
แม่
เพราะว่าพอดีแบบยามเพิ่นเกี่ยวข้าวก็มันพอดีเป็นในแกนเลย
เฮ้ย
<laughs> ทั้งกินทั้งฮ้อน ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนเนาะเข้ากันเลย
แม่น
อ้าวไก่เพิ่นเนาะอันนี้ไก่ปลาบนบ่
ไข่ป้า
ไก่ป่าบ่ อืม
เรือ เรือ ลูกมันชาวดวงถับ ได้8 ตัว
น้องอานนท์เพิ่นจับอันนั้นเลยเนาะ จับหัดคอแล้วก็ตายแล้วไก่น้อยซ้ำเด็กน้อยมักลิ้นเด้ เห็นไก่แล้วจับไปแล้ว
ไข่แล้วเอามาโยนเลย
อืม นั่นเราเห็นเพิ่นมานี่ป้า <laughs> เพื่อนป้านางนี่บ่ย่างเลย ขึ้นมาอาละวาดแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นกำลังด้านกำลังดื้อซ้ำนี่ ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะไข้แน่อยู่ดอก มานั่งกินข้าวเนี่ยพอดีสิจบคลิปแล้วนี่
อืม
<laughs> กินอิ่มก่อนเฮาจบคลิปอีก เนาะแกงหน่อไม้เพิ่น ป้านางกินน้ำต้มบ่
นำคน
น้ำฝนเพิ่นว่า แม่นแล้วช่วงนี้ฝนตก
ใหญ่ไว้ถึงได้ไก่
เลยไก่ป่าบ่หรือไก่ป่าบน
ไก่ค่ะ
ก็ดีเนาะมันบ่อันนั้นเนาะอ่านเบิ่งแนวกันเลย <laughs> เอิ้นปะนางสิเอิ้นอ้ายเลย
หมด หมดหมดกระเจาะแล้วเนี่ย
ปะนางจะได้ยินว่าว่าจังกี้นี้
อืม
เขาว่าน้องอายเนาะ
อืม
เออว่าไปเลยเลย ใหญ่ไว้บ่แม่นใหญ่ไว้เพราะว่ามันก็บ่ได้ใกล้ป่าปานใดเนาะแต่ว่าถ้าใกล้ป่านี่อิหยังก็มันกินไก่นะป่า
จำพร
จอนพร บ่ย่างเลยนะ แต่ว่าอันนี้ก็เบิ่งในไก่เพิ่นเนาะไก่น้อย โอ้หลายตัวเติบ บ่ได้เข้าป่าเนาะมื้อนี้กองพื้นเนาะ
ได้ ต้องขึ้น
โดยเพิ่นกองพื้นอยู่เฮือน มีแต่มื้อนั้นแหละเขาเอาไปตัดพื้นอยู่ป่าผู้ป้าเนาะพันขวัญโอ้ <laughs> น้องอาตีสูปะนางเอาไว้เลย <laughs> โดยเนาะแต่รถใหญ่ผู้ใดเนาะเสียงรถใหญ่ไผเนาะมาบัดนี้ โอ้ พอดีแล้วเลยเพิ่นกินข้าวเนาะ จักเสียงรถไผ อ๋อรถตู้ รถตู้เพิ่นมาอันนั้น ไปสวรรณเขต <laughs>
ผู้ใดวะ
เพิ่นไปเฮือนน่ะนะ
เงินไปให้ลาดตีไป
อันโดยแมนเพราะว่าเพิ่นมาน่ะเด้เพิ่นมาถ่าย MV โดยเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> พอดีมาเลยน้องอาตี้ก็เฮ็ดเวียกแล้วยังแล้วก็เลยมาหลิดน้ำปลานางเพิ่น ก็ ไปหลิดน้ำกันเด้อปลานางเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
<laughs> ไปกินตำบังหุงได้มีตำบังหุงกับข้าวปุ้น ทางเอื้อยลำพรเพิ่นก็ยังบ่มาเนาะตอนนี้ก็ได้ โดยก็ไปถาไปรับชมเนาะในคลิปไผก็ยังบ่ฮู้เพราะว่า <laughs> น้องลาตีก็ยังบ่ได้ถ่ายดอกเนาะเพราะว่า ก็ค่าแบบอาจจะเป็นผู้อื่นถ่าย <laughs> โดย
ลาตีลาตี
อ๋อเนาะทางพี่มาแล้ว สบายดีเด้อ สบายดีกับบ่เว้านำได้ถูกปะนะ <laughs> เพิ่นอายกล้องให้บ่นี้หรือว่าจังใด
ครับ
โดยเนาะปะนางเดี๋ยวเฮาก็สิขอโตวไปก่อน เดี๋ยวไปหาเฮ็ดเวียกก่อน ถ้าปะนางว่างกับ
พอดีแล้วป้าก็อิ่มแล้ว
โดยไปหลินนำเด้อถ้าว่างนะ
โดย
<laughs> โดยสบายดีป้า
โอ้ยสบายดีเบิ้งแหละหมดนะ
หมดขึ้นบ่
เฮ้ย
อ๋อ โดยเนาะน้องราตรีก็สิจบคลิปไปก่อน เห็นลูกมะนาวเพิ่นน้อยเดียวเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อายให้แล้วจักอายจักเป็นจังใด บ่ค่อยเว้าได้เนาะเพิ่นเข้ากล้องนี่ โดยก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะ น้องราตรีก็สิขอตัวไปแล้วเนาะก็ ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา โดยจากคลิปนี้น้องราตรีก็ขอตัวไปแล้วเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี